ครูที่ดีคืออะไร คำถามที่อยู่ในใจฉันมาเสมอ
มีคุณครูฝึกสอนค่ะชื่อครูชนนิการนะคะ จะมาสอนแทนครู ชนนิการสอนนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ใช่คนที่สอนให้เด็กสอบได้คะแนนสูงๆแค่นั้นเหรอ
ส่งการบ้านพรุ่งนี้สามโมงเช้านะคะ
ในวันที่ฉันกำลังจะยอมแพ้กับความฝันที่จะเป็นครู
พี่มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ฉันก็พบคำตอบของคำถามนี้ ครูไม่ใช่แค่คนที่สอนหนังสือ แต่ยังต้องอดทน เสียสละ เพื่อขัดเกลาให้ศิษย์เป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีในชีวิตต่อไป
เธอควรพ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนของที่นี่
นั่น คือครูที่ดี
นักเรียนสองคนนี้เขาไม่เกี่ยว
ครูครับ
ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นวิทยาสั้นๆนะคะแต่ก็อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกถึงความเป็นครูมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์นอกจากจะต้องพยายามให้ความรู้กับเด็กๆแล้วสิ่งที่ต้องให้ก็คือต้องให้ใจ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลจิตใจ
ใช่ค่ะ
เด็กๆไปพร้อมๆกันด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่
ตัวของนโยบายปฏิรูปปฏิรูปนะคะแล้วก็ยกระดับคุณครูเนี่ยค่ะอาจารย์นอกเหนือจากหน้าที่ในการสอนแล้วเนี่ยอาจารย์ต้องทำอะไรมากกว่านั้นไหมคะอาจารย์คะ
ทำทุกอย่างนะคะ
<laughs> ความเป็นครูนี่ยากนะ
<laughs> ครูครูมีคือไม่ใช่สอนอย่างเดียวนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วเป้าหมายของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
นอกจากให้ความรู้แล้วต้องเรื่องอุปนิสัย
อืม
ที่ที่บุคลากรทางการศึกษาคือครูนี่ก็ต้องดูแลด้วย
ค่ะ
เรื่องความมีวินัย ในเรื่องของความซื่อสัตย์ ในเรื่องของความซื่อตรงอะไรต่างๆนี่ก็ต้องต้องรวบรวมไปด้วยอยู่ในนี้
ค่ะ
ผ่านกิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นนอกจากการเรียนการสอนเนี่ย เป็นครูประจำชั้นก็ต้องเก็บสถิติข้อมูล
อืม
เดี๋ยวหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มาเพื่อ ขอให้ข้อมูลก็ต้องมานั่งกรอกข้อมูล
ค่ะ
งานธุรการงานกิจกรรมชมรมต่างๆงานพาเด็กไปทัศนศึกษา ทุกเรื่องค่ะหรือว่างานเขตงานพื้นที่
โอ้โห ค่ะ
<laughs> ก็จะขอเชิญก็ขอก็คือมันมีงานสังคมของระดับพื้นที่ด้วยซึ่ง
อืม
โรงเรียนก็เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่า เวลาโรงเรียนมีงานเราก็เชิญชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะนั้นเวลาชุมชนมีงานโรงเรียนก็ต้องเอื้อต่อต่อชุมชนด้วยอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นมองในแง่ของภาระของครูเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียว
อืม
ทุกอย่างภารกิจเยอะเต็มเต็มเต็มตัวนะคะ
ภารกิจนี้ เยอะมากนะคะใช่ค่ะก็อย่างที่อาจารย์หลายๆท่านนะคะที่เราจะได้รับเอ่อเรื่องราวนะคะมาจากสื่อต่างๆบางท่านได้รับรางวัลครูดีเด่นในท้องถิ่นบางท้องถิ่นนี่ก็เรียกว่านอกจากจะเป็นคุณครูแล้วเด็กๆในพื้นที่เรียกว่าเป็นคุณแม่
ใช่ค่ะ
หรือว่าเรียกว่าเป็นคุณพ่อเพราะว่าถือว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่สองเลยสำหรับเด็กๆเพราะว่าจะสั่งสมทั้งความรู้แล้วก็การให้การอบรมเลี้ยงดูในแง่ของความมีวินัยนิสัยต่างๆด้วยนะคะอาจารย์คะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูนโยบายของภาครัฐนะคะในการยกระดับปฏิรูปครูนะคะหรือว่ายกฐานะความรู้ความสามารถให้กับคุณครูแล้วเนี่ยในแง่มุมที่อาจารย์ก็พยายามจะผลักดันตัวเองนะคะแต่ในขณะเดียวกันไปประกอบอาชีพนี้หลายๆท่านก็มองว่าแหมรายได้หรือว่าค่าจ้างผลตอบแทนเนี่ยมันก้าวทันหรือว่ายกระดับตามทันกับความรู้ความสามารถของคุณครูหรือยังนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็รัฐบาลนี้บอกว่าจะให้หมื่นห้า
<laughs> ขั้นต่ำระดับปริญญาตรีใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ ไม่ ไม่ทราบว่าได้หรือยังนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ก็ถ้าเป็นข้าราชการก็เท่าราชการทั่วไปนะคะระดับระดับระดับปริญญาตรีถ้าเขามีตำแหน่งทางวิชาการเช่นเป็นครูชำนาญครูครูชำนาญการ
ค่ะ
เขาก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีกจำนวนหนึ่ง
อืมค่ะ
นะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นแล้วแต่แต่ละคนว่า มุ่งมั่นที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ในสายครูเนี่ยอย่างไร ทีนี้อย่าง ของมหาลัยรังสิตเนี่ยเรามีโรงเรียนสาธิต
ค่ะ
นะท่านอธิการบดีก็ บอกว่าจะต้องให้ครูเนี่ย มีค่า มีมีรายได้ที่สามารถจะอยู่ได้อย่าง มีคุณภาพมีชีวิตที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่า
อืม ค่ะ
ตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะคะ เจ็ดแปด ปีตอนเราตั้งโรงเรียนสาธิตเนี่ย ท่านก็จะบอกว่าจะให้ หมื่นห้าพันเป็นต้นไปอันนั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาเพราะว่าสมัยนู้นก็ของรัฐบาลก็ได้
ค่ะ
เจ็ดแปดพัน เอง
อืม <laughs>
ค่าเช่าห้องก็หมดไปแล้ว
ก็คือเท่า เท่าเอกชนเลยนะคะณณตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะเราค่ะหมื่นห้าท่านท่านที่การ
ใช่เท่ากับบริษัทธุรกิจประเภทอื่นๆเลยอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ก็คือเห็นท่านเห็นความสำคัญนะคะของของของครู
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าตรงนี้มันคือปัจจัยขับเคลื่อนเรื่องคุณภาพการศึกษา
ค่ะ
อย่างมากแล้วก็ รังสิตโดยโดยท่านอธิการบดีท่านก็มีรังสิตโมเดล
อืม
ที่ ให้นักศึกษาที่เข้ามามหาลัยรังสิตโดยเฉพาะคณะที่สอนทางด้านวิชาการเช่นศิลปศาสตร์
ค่ะ
เรียนภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากเป็นครูก็ทำเป็นแบบ
อืม
เอ่อต่อเนื่องอะค่ะ
ค่ะ
ตรีโทในห้าปี ที่ที่ที่เอ่อเรียนจบจากนี่ก็จะได้
อ๋อ
ไปประกอบอาชีพครูได้เลยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เราทำอยู่ที่ที่คณะนะคะคณะศึกษาศาสตร์ก็ท่านอธิการบดีเป็นคน
อืม ค่ะ
ริเริ่ม
ค่ะ
ตรงนี้เพื่อ เอ่อแสดงความตั้งใจว่าเห็นความสำคัญของครูจริงๆ
อืม
ตรงนี้แล้วเราก็ก็เป็นที่มาของคณะศึกษาศาสตร์ด้วยนะคะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของภาระครูเนี่ยจริงๆมีมาก แล้วเราต้องการคนที่ทุ่มเท
ค่ะ
เพราะว่า เด็กมาหลายครอบครัวเนี่ยก็หลากหลาย
แตกต่างกันไป
ความประพฤติเพราะฉะนั้นจะให้เหมือนกันทุกอย่างเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปก็ ก็เด็กก็ ครอบครัวก็บางคนก็ไม่ค่อยอบอุ่น
อืม
มาก็จะมีพฤติกรรมเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
บางคนครอบครัวที่ถูกตามใจมากอบอุ่นมากเกินไป
ค่ะ
ก็ไม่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 สนอกสนใจอะไรทำนองนี้ค่ะ
แหม นานาจิตตังจริงนะคะอาจารย์คะค่ะ
นะคะใช่ค่ะมันมีหลากหลายจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็ก็ในเรื่องของครูเนี่ยอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ในหนังสือพิมพ์เนี่ยจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการศึกษาไทยเนี่ย ไม่มีคุณภาพหรือล้มเหลวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วครูเนี่ยก็พยายามมากเพราะว่าจากนักศึกษาที่มาเรียนกับเราเนี่ยก็ได้พูดคุยก็เป็น
อืม
เป็นเป็นคนที่มีความรู้นะคะแต่จริงๆเราก็ รับฟังว่าสถานการณ์จริงๆในห้องเรียนเป็นยังไง
ค่ะ
การกระจายอำนาจเนี่ย มัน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 มีผลจริงๆหรือเปล่าซึ่งทางบริหารจัดการเนี่ยเราเรียกว่าเป็น เอส บี เอ็ม หรือ School Based Management
ค่ะ
ก็คือการตัดสินใจในระดับโรงเรียนเนี่ยหลายเรื่องทำได้
อืม
โดยเฉพาะภาวะผู้นำของ ผู้บริหารสถานศึกษา
ผู้บริหารโรงเรียน ค่ะ
อันนี้ค่ะคือเจตนารมณ์ว่า อยากให้โรงเรียนเข้มแข็งโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพของการจัดการศึกษาคุณภาพในที่นี้หมายถึง
ค่ะ
คุณภาพวิชาการด้วย
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพของคุณภาพชีวิตของเด็กด้วยในเรื่องของคุณลักษณะ ซึ่งต้องให้มากหน่อย ถ้าจะคุยกันต่อไปก็เลยอยากอยากอยากจะเรียน ทางรายการว่าอย่างนี้ว่า มันจะมีอยู่สอง สองด้านนะคะจากสังคมที่มองเข้ามายัง ยังในเรื่องของการศึกษาไทย
ค่ะ
หนึ่งคือเมื่อเทียบกับ ข้อสอบระดับนานาชาติที่เราเรียกว่าพิซซ่าหรือทีมส์
ค่ะ
คะแนนเด็กประเทศไทยไม่ดีเลย
อืม
นะคะคะแนนเด็กประเทศไทยไม่ดีเลยคะแนนโอเน็ต ในวิชาต่างๆ
ค่ะ
แต่กลุ่มสาระคะแนนเฉลี่ย บางอันก็ไม่ถึงห้าสิบ
โอ้โห
ก็ต่ำ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็อาจจะเอามาเป็นเป็น ตัวบ่งชี้ ว่าคุณภาพการศึกษาของเราสงสัยจะแย่
อืม
นะคะ นั่นนั่นอันหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถามว่าในระบบเนี่ยพวกครูเขาได้พยายามไหมก็พยายาม
อืม
แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่หลายเรื่องเช่น เนื้อหาในหลักสูตรเยอะเกินไป
ค่ะ
ที่ครูจะต้องสอนให้จบ
ค่ะ
เมื่อสอนจบแล้วไม่รู้ว่านักเรียนรู้หรือไม่รู้ไม่ทราบ แต่ว่าครูสอนจบแล้ว ต้องสอนให้จบหลักสูตรในเนื้อหานะคะ เนื้อหาเนี่ยมากเกินไปเขาอยากให้ปรับปรุง
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอิชชูหนึ่งเป็นประเด็นหนึ่งในการที่จะปฏิรูปว่าให้ปฏิรูปหลักสูตรด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ แปด กลุ่มสาระเนี่ยมันจำเป็นไหมที่ป หนึ่งถึงป สาม จะต้องเรียน แปด กลุ่มสาระ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น มันควรจะเรียนอะไรสำคัญกว่าไหม
อืม
จนกระทั่งเขามี มีทักษะพื้นฐานที่ดี เพื่อที่จะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้หรือรวมทั้งการมีอุปนิสัยในเรื่องการอ่าน
ค่ะ
reading habit ถ้าเขารักการอ่านแล้วเนี่ยต่อไปเขาก็จะหาความรู้เป็นการศึกษาตลอดชีวิตได้อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืมนะคะ
เพราะฉะนั้นในในช่วงนี้เรื่องการปฏิรูปหลักสูตรน่าจะเป็น ประเด็นที่ทาง กระทรวงน่าจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าป หนึ่งถึงป สามเนี่ยมันต้องแปดกลุ่มสาระไหมตามความเห็นนะคะ
ค่ะ อืมนะคะ
เพราะว่าพอมันมันแยกย่อยไปเยอะแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ทักษะโดยเฉพาะภาษาไทย ไม่ค่อยดี
ค่ะนะคะก็นอกจากเรื่องของการที่จะปฏิรูปคุณครูปฏิรูประบบการศึกษาตัวของปลีกย่อยอย่างหลักสูตรก็ต้องมีการปฏิรูปด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นเป็นสิ่งสำคัญที่รัฐบาลเองโดยกระทรวงศึกษาธิการเองก็น่าจะกำลังมองอยู่นะคะในการที่จะพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยนะคะนี่เป็นข้อมูลที่อาจารย์ตั้งเป็นข้อสังเกตแล้วก็อยากฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูตัวเฉพาะแค่นโยบายการปฏิรูปแล้วก็ยกระดับฐานะครูเนี่ยนะคะทั้งคุณผู้ชมเองเรามองเห็นการศึกษาของไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในอีกแง่มุมหนึ่งเหมือนกันก็ค่อยๆพัฒนาการในมุมของอาจารย์นะคะอาจารย์เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนมาถึงตัวคุณครูนักเรียนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
กระบวนการศึกษาของไทยที่เทียบเท่ากับอาเซียนเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะความคืบหน้าจากการปฏิรูปนโยบายเหล่านี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ ในแง่ของอยากอยากเรียนอย่างนี้ว่ามันมันมันมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ถ้าเอาตัวคะแนน ข้อสอบมาตรฐานนานาชาติที่ว่าพิซซ่าหรือทีมส์เนี่ย
ค่ะ
เราก็คงคุยไม่ได้เต็มปากว่าเราเราดีกว่า ประเทศอื่นๆหรือเปล่านะคะอันนั้นอันหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวอาจารย์นี่ก็จะ มีคำถามว่าจริงๆถ้าเราจะเตรียมตัวเด็กไปสอบทีมหรือพิซซ่าเนี่ยมันก็ต้องเตรียม
ค่ะ
เหมือนกับสอบโอเน็ตก็ต้องเตรียมต้องเตรียมตัวใช่ไหมคะนั้นถ้าครูในโรงเรียนไม่ทราบว่าลักษณะข้อสอบพิซซ่าหรือทีมเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ๆถ้าจะส่งไปสอบมันก็คงจะลำบากที่ที่จะได้คะแนนนะคะอันนั้นประเด็นหนึ่งที่ตั้งคำถาม
ค่ะ
แต่ถามว่าในอาเซียนเนี่ยเราเป็นยังไง คิดว่าหนึ่งในเรื่องประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ย เราเป็นที่ยอมรับนะคะว่าเราไปค่อนข้างไกล
อืม
คือทำเป็นระบบแล้วก็ประเทศอื่นๆก็จะมาดูงาน
ค่ะ
ที่ที่ของเราว่าทำอย่างไร
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะประกันคุณภาพการศึกษา
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จอันหนึ่งของของ ของเราของประเทศไทยนะคะแต่แน่ละเราก็ยังปรับปรุงอยู่ทางทางผู้ที่ได้รับการประเมินก็อาจจะยังบ่นกันบ้างในเรื่องเอ่อ
อืมค่ะ
มีเป็นภาระเพิ่มขึ้นอะไรต่ออะไรแต่เราไม่สามารถจะ ไปคุยกับคนอื่นได้โดยไม่ทราบว่า จะอยู่บนบรรทัดฐานอะไร
ค่ะ
อันนี้สำคัญ
อืม
นั้นแต่ถ้าเผื่อว่าคุยกันบนบนกรอบแนวคิด ที่ สื่อสารกันได้ด้วยความเป็นสากล อันนี้มันช่วยให้เรา กำหนดตำแหน่ง
ค่ะ
การศึกษาของไทยได้ชัดเจนขึ้น
อืมนะคะเอาละค่ะก็หวังว่าจากนี้ไปนะคะหลังจากที่เรามีนโยบายนะคะในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาตามพรบการศึกษาแห่งชาติแล้วเนี่ยทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณครูนะคะโรงเรียนผู้บริหารสถานศึกษานั้นๆนะคะหรือรวมไปถึงกระบวนการในการที่จะบริหารจัดการโดยรัฐเองเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีความเป็นบูรณาการแล้วก็สามารถที่จะยกระดับการศึกษาของไทยให้ทัดเทียมกับนานาชาติทั่วโลกได้นะคะและก็อยากจะให้รัฐเนี่ยต้องฝากไปถึงสักนิดนึงนะคะอาจารย์คะเม็ดเงินหรือว่าเรื่องของงบประมาณต่างๆที่จะอุดหนุนระบบการศึกษาไทยเนี่ยนะคะก็ควรจะต้องมีการจัดสรรเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อทั้งคุณครูด้วยและก็สถานศึกษาต่างๆรวมไปถึงเยาวชนไทยด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ให้ข้อมูลกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์ดรมานิตบุญประเสริฐนะคะผู้อำนวยการหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนของมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะคะวันนี้เราได้ความรู้เพิ่มเติมอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีพครูที่หลายๆคนมองว่าเป็นอาชีพหลักนะคะเป็นแม่พิมพ์เป็นพ่อพิมพ์ของชาติที่จะทำให้ เรื่องของการยกระดับนะคะเศรษฐกิจของไทยยกระดับเรื่องของสังคมไทยและก็ยกระดับประเทศไทยให้มีความสามารถขีดความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นกว่านี้ด้วยนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันแล้วก็ท่านดรมานิตนะคะจะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ